สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ และก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนศาสิกาน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะคุณครูก็ได้ให้การบ้านทั้งหมด2หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ 23 แล้วก็หน้าที่ 24 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งในรายกลุ่มอนุบาล1ค่ะ มาอวดเพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ ทำเสร็จทีหลังก็ส่งทีหลังได้เช่นเดียวกันค่ะ ทยอยส่งรูปในกลุ่มอนุบาล1มาให้เพื่อนๆให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนนะคะ เลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เลขไทยกันนะคะ ว่า เด็กๆจะจำได้หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าในบทเรียนของเราจะได้ใช้นะคะ ตัวเลขอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เลขฮินดูอาราบิกและเลขไทย เลข0อาราบิก เลข0ไทย เลข1อาราบิก เลข1ไทย เลข2อาราบิก เลข2ไทย เลข3อาราบิก เลข3ไทย เลข4อาราบิก เลข4ไทย เลข5อาราบิก เลข5ไทย เลข6อาราบิก เลข6ไทย เลข7อาราบิก เลข7ไทย เลข8อาราบิก เลข8ไทย เลข9อาราบิก เลข9ไทย จ้าเด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าจำตัวเลขไม่ได้นะคะ สามารถเปิดคลิปคุณครูดูย้อนหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าการบ้านของเราในวิชาคณิตศาสตร์ส่วนมากก็จะเป็นตัวเลขอยู่แล้วค่ะ เลข0นะคะ ถึงเลข9อยู่แล้ว ทั้งเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เลขไทยนะคะ เด็กๆสามารถเปิดดูทบทวนได้นะคะ เพราะเวลาทำการบ้านเด็กๆก็จะจำได้ว่า เอ๊ะ ตัวนี้ใช่เลข1ไทยหรือว่าเลข1อาราบิกหรือเปล่านะ เด็กๆก็จะสามารถจำได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คุณครูก็ได้พาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนนะคะ เลขฮินดูอาราบิกแล้วก็เลขไทยกันไปแล้วนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะพาเด็กๆไปผ่อนคลายอารมณ์ค่ะ กับร้องเล่นเต้นเต็มเพลงค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลย
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 2 3 5 5 3 6 8 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 4 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10 110 11 11 121 11 12 132 12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10 120 12 11
132
12 12 144.
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ เพลง 1 ปีมี 12 เดือน
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือน อย่าลืมเลือนจำไว้ให้ดี มกราคมเป็นเดือนแรกของปี ทั่วโลกสุขีในวันปีใหม่ เดือนสองคือกุมภาพันธ์ ส่วนเดือนสามนั้นมีนาคมแน่นอน เดือนสี่เมษายนหน้าร้อน เด็กได้พักผ่อน ปิดเทอมสบา ยหนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือน อย่าลืมเลือนจำไว้เถอะนะ พฤษภาคมนั้นเป็นเดือนห้าเดือนหกฝนมามิถุนายนไง เดือนเจ็ดกรกฎาคมเดือนแปดสิงหาคมมีวันแม่จำได้ เดือนเก้ากันยายนจำไว้ลำดับต่อไปตุลาคมเดือน10หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือนอย่าลืมเลือนจำไว้นะเออพฤศจิกายนเดือน11แล้วเธอน้ำคลองล้นเอ่อวันลอยกระทง สุดท้ายคือเดือน12ช่วยกันร้องว่าธันวาคมดังๆสิ้นปีแล้วเด็กๆจงฟัง ตั้งความหวังเป็นคนดีทุกเดือน
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน เด็กๆจำคุณครูได้ไหมเอ่ย วันนี้คุณครูก็มีอะไรดีๆ ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆสามารถ แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่น 1. การล้างถ้วยล้างชาม 2. ถูบ้านกวาดบ้าน และ 3. กรอกน้ำ วันนี้คุณครูมีคลิปเด็ดๆ ให้เด็กๆดูนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สิซื้อให้หาบขายสบอยายอันนี้ คือจมดีดีใส่แต่ล่างถ้วย คนกำลังสีนอน อุตส่าห์ทำทาป่วย ยังให้มันล้างถ้วยพ่อแท้นอคุณแม่
ตั้งแต่แม่อุ้มท้องครองเจ้า บ่เคยจมเว้าป้อนข้าวป้อนน้ำดูแล แม่ใส่ล้างจานเจ้าคือขี้คานขี้คานคักแน่ควรคิดแทนบุญคุณแม่ ล้างถ้วยให้แน่เด้อลูกลาเออ
เราบอกเบิดเฮือนเบิดซ่านมีถ้วยกับจานสิไปทอนี่แต่ไว้ตั้งดนเป็นปีแล้วสิเอาใส่มาใส่อาหาร เมนูคืออ่อมเขียดโมบักมาริโอเองอย่าขี้คาน จงรีบล้างถ้วยล้างจานมาใส่อาหาร
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคลิปก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมเป็นเด็กดี ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆก็ได้ผ่อนคลายอารมณ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคิดถึงคุณครูก็เปิดคลิปคุณครูดูได้เลยนะคะ พอเราได้นะคะเก็บความรู้แล้วก็ร้องเล่นเต้นตามเพลงกันแล้วนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ 35 แล้วก็หน้าที่ 36 ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าหน้าที่ 35 ให้ทำอะไรคะ ในหน้าที่ 35 ค่ะ เป็นหัวข้อดอกไม้กับจำนวนค่ะ ระบายสีภาพแล้วก็เขียนตัวเลขตามรอยปะนั่นเองค่ะ ในช่องสี่เหลี่ยมรูปแรกค่ะ มีรูปอะไรไหมคะ ไม่มีเลยค่ะ ก็จะเขียนเลข0ใช่ไหมคะ เขียนเลข0ไว้แล้วก็ให้เด็กเขียนตามรอยปะเลข0ก็จะมีทั้งหมด2ตัวค่ะ ต่อไปรูปที่2ค่ะ รูปที่2นะคะ ก็จะเป็นรูปดอกไม้นั่นเองค่ะ เป็นรูปดอกไม้ของประเทศไทยค่ะ ประจำชาติของประเทศไทยนะคะ ก็ให้ระบายสีรูปดอกไม้ให้สวยงามค่ะ รูปดอกไม้มีกี่ดอกคะ มีแค่ดอกเดียว ดอกเดียวก็ให้เขียนตามรอยประเลข1อาราบิกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด2ตัวค่ะ ต่อไปเราจะมาดูรูปที่3ค่ะ รูปที่3ก็จะเป็นดอกไม้ประจำชาติของอินโดนีเซียค่ะ ก็จะเป็นดอก กล้วยไม้ราตรีค่ะ คุณครูลืมบอกไปค่ะ ในรูปแรกที่เป็นดอกประจำชาติของไทยก็คือดอกราชพฤกษ์ค่ะ แล้วก็รูปที่3นี้ก็จะเป็นดอก ไม้ประจำชาติของอินโดนีเซียก็คือดอกกล้วยไม้ราตรีนั่นเองค่ะ ก็ให้ระบายสีรูปดอกไม้ให้สวยงามนะคะ พร้อมด้วยเขียนตามรอยประเลข2ค่ะ เลข2อาราบิกนะคะ เพราะว่ามีดอกไม้ทั้งหมด2ดอกค่ะ ต่อไปเราจะมาดูนะคะ รูปที่4ค่ะ รูปที่4นะคะ ก็จะเป็นรูปดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์ค่ะ ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้นั่นเอง มีทั้งหมดกี่ดอกคะ นับพร้อมกันมี 1 2 3 มีทั้งหมด3ดอกค่ะ ก็ให้ระบายสีรูปกล้วยไม้ด้วย3ดอก แล้วก็เขียนตามรอยปะเลข3อาราบิกลงไปค่ะ ต่อไปเราจะมาดูรูปที่5ค่ะ รูปที่5นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ประจำชาติของมาเลเซียค่ะ ก็จะเป็นดอกชะบาแดงค่ะ มีทั้งหมดกี่ดอกคะ นับ 1 2 3 4 ค่ะ มีทั้งหมด 4 ดอกค่ะ ก็ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลย พร้อมด้วยเขียนตามรอยปะเลข 4 อาราบิกก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวค่ะ ต่อไปค่ะ รูปที่ 6 ค่ะ รูปที่ 6 ก็จะเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศนะคะบรูไนดารุสตาสราม บรูไนดารุสลารามค่ะ เขาจะมีทั้งหมดกี่ดอกคะ นับ 1 2 3 4 5 ค่ะ มีทั้งหมด 5 ดอกนะคะ ก็ให้ระบายสีให้สวยงามค่ะ เขาเรียกว่าดอกซานชวาค่ะ ดอกซานชวานะคะ ก็มีทั้งหมด 5 ดอกแล้วก็เขียนตามรอยปะให้สวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านของหน้าที่ 35 ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูการบ้านหน้าที่ 36 ค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 36 เลยค่ะ หน้าที่ 36 นะคะ หัวข้อก็คือเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็ตัวเลขไทยในช่องว่างตามจำนวนค่ะ คุณครูก็ได้ทบทวนให้แล้วนะคะ เด็กก็คงจะจำได้นะคะ แล้วก็ให้ท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ เราจะมานับค่ะเครื่องดนตรีของประเทศเวียดนามนะคะ นับพร้อมกันเลย 1 2 3 ค่ะ มีทั้งหมดนะคะ 3 ตัวค่ะ ช่องแรกนะคะก็ให้เขียนเลข 3 อาราบิกลงไปนะคะ แล้วก็ช่องที่ 2 ก็ให้เขียนเลข 3 ไทยลงไปค่ะ พร้อมกับระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีนะคะของประเทศลาวค่ะ เขาจะเรียกว่าแคน แคนนะคะ นับสิคะว่าแคนมีกี่ตัว นับ 1 2 3 4 5 ค่ะ แคนก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวค่ะ แล้วก็ให้เขียนเลข 5 อาราบิกในช่องแรกค่ะ แล้วก็เขียนเลข 5 ไทยในช่องที่ 2 ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ระบายสีรูปแคนให้สวยงามด้วยเลยค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กคนไหนที่ทำไม่เป็นก็รบกวนท่านผู้ปกครองจับมือเด็กๆเขียนด้วยนะคะ การบ้านของวิชานะคะ คณิตศาสตร์ก็จะมีทั้งหมด 2 หน้าค่ะ ก็จะมีหน้าที่ 35 แล้วก็หน้าที่ 36 ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ถ่ายรูปส่งในกลุ่มอนุบาล 1 ค่ะ มาอวดเพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ค่ะ ครูก็อยากจะฝากนะคะ ถึงช่วงนี้ที่สถานการณ์โควิดยังระบาดรุนแรงอย่างต่อเนื่องค่ะ อยากให้เด็กๆนะคะ รักษาความสะอาด รักษาความปลอดภัย ไม่จำเป็นไม่ให้ออกจากนอกบ้านนะคะ ถ้าออกจากนอกบ้านต้องสวมใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วย เวลาจะหยิบจับอาหารอะไรใส่ปากก็ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสะอาดนะคะ สบู่เหลวเป็นประจำด้วยนะคะ ทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ ค่ะเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ